สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า
นี่ก็คือวิถี ของชาวสวนยางพารากันนะคะ ชาวสวนหลังจากกรีดยางแล้วนะคะ ก็จะมาเก็บน้ำยางนะคะ เมื่อเก็บน้ำยางเสร็จแล้วก็จะมาเทลงในถุงที่เก็บน้ำยางเตรียมไว้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็ได้มีการมัดถุงให้เรียบร้อย แล้วก็นำขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่จะบรรทุกของน้ำยางนี้ค่ะ ไปส่งที่ลานซื้อน้ำยางนะคะลานซื้อน้ำยางก็จะรับซื้อน้ำยาง แล้วก็มีคนก็ทยอยมาส่งน้ำยางที่ตัวเองเก็บไว้นะคะ วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากนะคะ น้ำยางก็ออกดีมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราได้ รู้ถึงชาวสวนยางพารากันว่า อาชีพของชาวสวนยางพาราจะมีการ กรีดยางกันตั้งแต่ตอนหัวค่ำแล้วก็เมื่อสว่างก็จะมีการเก็บน้ำยางกันนะคะ ตามที่เห็นนะคะ รู้สึกว่าชาวสวนยางพาราก็ เป็นการที่ว่าเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทยเราที่สืบสานกันมายาวนานนะคะ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่กันนะคะ มารุ่นลูกๆหลานเราก็มีต้นยางพาราให้ไว้ดูนะคะ ว่านี่ก็คือเป็นเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เป็นวิถีชาวบ้านของคนไทยของเรานะคะค่ะท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้ทางช่อง YouTube บก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะคะ หรือว่าทางเพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันนะคะ สถานีโทรทัศน์บ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หก หก ศูนย์ ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า